สวัสดีครับ วันนี้มาดู game WWE ทู เค ยี่สิบสี่ กัน คลิปนี้ไม่มีใครขอแต่แอดจัดเอง ชิงแชมป์โลกหญิง GCC มากันที่ค่ายรอเพราะว่าไอ้เจ้าของแชมป์เนี่ย เป็นเด็กค่ายรอครับ แต่ออกมาก่อนนะ ผู้ท้าชิง ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เด็กใหม่จากค่าย GCC Nomi คลิปนี้คือแอดให้โนมิมาชิงแชมป์เลย เพราะว่าคลิปก่อนหน้าเนี่ย บุกไปเอาชนะซูซานสไตล์ได้ที่ค่าย ที บี ดี นะ จับกดซูซานได้ซะด้วย
Ladies and gentlemen, as a reminder, the championship is on the line here tonight.
แต่แมตช์นั้นเป็น สามเศร้า ครับ
And in looking at the opposition, I can say that the champion will have quite the hill to climb in this one.
มีมิสจี ด้วย ผลักตากล้องอีก แล้ว ตากล้องผู้โชคร้าย <laughs> สะใจแม่ไม่นางร้าย
She is in for a fight tonight against Liv Morgan, a competitor with so much heart.
วันนี้จะเอาแชมป์กับค่าย GCC ได้ไหม แม่นางเรืองแสง เล็บเรืองแสง และเจ้าของ แชมป์
Gentlemen, pay respects to your double champion.
เป็นดับเบิลแชมป์ด้วย ไม่ธรรมดา
I already am. Well, double your respects then.
แชมป์ WWE เอ้ย ไม่ใช่ แชมป์โลกหญิง WWE และแชมป์โลกหญิง GCC Liv Morgan ทีมจัดเมนเดย์ส่งเข้าประกวด ถือมาสองแชมป์เลย เท่ไหม
A women's title in W W E is a sign of true greatness. And this woman has two signs in her hands right now.
แหมแชมป์เยอะจริงๆ
And the look on her face says, you think you can take either of these from me? Well, I dare you to try.
ตัวจริงนะหน้าขนาดนี้เนี่ย ลิฟกับลาเคลได้แชมป์แท็กทีมหญิงไปแล้วนะ ชนะในศึกรอ
And she wants the whole world to know both of those titles
ก็เอวไม่ว่าง แม่สาวฮอต
belong to her.
สินค้าขายดี ค่ายผลักดันเลย บทบาทก็ไม่แย่นะ เออ คนฮอต คลิปนี้แอดจัดลำเอียงสักหน่อยนะ <laughs> เอา ลืมเปลี่ยน side plate side plate ยังเป็นของลีอาอยู่ <laughs> โธ่เอ้ยลิฟ โทษที แนะนำตัวหน่อย จากค่าย GCC Nomi ฝั่งแชมป์ก็ Liv Morgan นั่นแหละ double แชมป์ มาดูว่าแมตช์นี้ลิฟจะเสียแชมป์ไหม ถ้าไม่เสียแชมป์ก็ โหดเลยอะ
You can feel the tension here tonight.
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ
Definitely a big fight feel.
ใครเคยเล่นบ้าง มาเข้าใจ เชียร์โนมี่ครับ ให้เอาแชมป์กับค่าย GCC ให้ได้ แต่ก็ไม่ง่าย เจอระดับแชมป์อย่างลิฟ ลุยเลยวิ่งมัดจะถีบมาหลบได้ลิฟ
Even harder than winning it, wouldn't you say?
ลิฟเสริมแรงเกี่ยวคอเป็น
You've got your name in the
hurricanrana
Now it's about what kind of legacy you're gonna leave.
หมุนติ้ว
And that comes down to how you respond to your challenge.
จัดต่อ ทำ guillotine choke เป็น submission เจอตุยลำตัว โนมิไม่ยอมพึ่งต้นแมตช์ มาเสริมแรงหมุนใส่เลยนี่
Corkscrew crossbody.
ลีลาดี วิ่งมัดถีบลิฟหงายท้องเลย กดไหมไม่กด ทำไร เอาหัวเป็น headbutt นะมงรัวๆไม่กลัวหัวโนเลย
Never-ending blows.
แม่สาวหัวแข็ง
Full force here.
ไป เวียงทิ้งไปเลยครับ เออลิฟสปริงมา ถีบต่อยต่อย รัวๆอย่ามาแย้มนี่ถิ่นฉันเออรู้แล้ว ไม่ต้องย้ำโนมินี่ข่วนหลัง
Morgan has a serious drive to be the best in the
แล้วก็ทำไร
that isn't always apparent.
จับขามาเตะตัดขาแล้วก็เจาะยาง
Seriously, she'll start
สร้างจุดอ่อน
Hope you boys put your running shoes on.
ขึ้นมานี่จะลิฟ
To clear out.
เหวี่ยงไปไหน ส่งขึ้นเวที
Under the ropes.
เข้ามาวิ่งมาถีบหลบได้ลิฟ ต่อย
Big forearm.
แล้วก็เหวี่ยงเข้ามุม ทำ monkey flip โอ้โห ใส่ท่ากันรัวๆอ่ากระทืบ กระตุกแขน สปริงมา เกี่ยวคอแล้วก็ backstab ครับโอ้โหเต็มหลังครับ ลิฟตั้งหลักก็เจอหลบได้ counter attack ด้วย clothesline ครับ เกมเร็วแล้ว
Reversal.
มัด เออ
Got caught with a reversal.
เตะเข้าไปครับโนมิแล้วก็ทำเป็น
Applied.
ท่าอะไรวะเนี่ย
Butterfly suplex and a wonderful roll through.
อ่า double hook อะไรสักอย่าง อืม ลงท้ายด้วย ดี ดี ที กิ้งไปไหนจ้า เอาแขนมาหนีบไว้ครับ แล้วก็ทุบ ทุบด้วยท่อนแขน
Back of the neck. And the champ now having to deal with relentless strikes from a motivated challenger.
เริ่ม นิ่มครับลิฟ จับขึ้นมา
Well, that is a
ใส่เป็น combo แล้วก็ทำ guillotine choke
Guillotine.
ลิฟแกะออกครับ สปริงมา
Last long.
สบาย
Incredible.
ยังไม่ยอม ส่งกลับขึ้นเวที
Into the mat.
มาปั้มกันดีๆ เอาเจอเลย เอาเจอศอกลิฟ
Break up.
ลิฟมาเป็นท่า อ่า payback นะ
Driven she
นำร่อง
will take down her
เตะตัดขา
leg.
yes
Sweep delivered. Here's the pin.
เอาพลิกกดดื้อๆเลย นับ ยัง
No celebrations yet.
แหม่ กระทืบจะไปไหนล่ะ เหยียบขาคู่ โอ้ย
Oh, what a kick.
เป็นตาของลิฟบ้าง มาเตะเข้าไป
Liv Morgan
เสริมแรง Codebreaker เต็มๆ
Face breaker.
ไม่กด โอ้โห ใส่ต่อเลย
Off Morgan.
จะออฟลิฟไม่ได้ เจอเตะพับนอก พับนอก
One scouted. Oh no, she could be caught here.
แล้วก็ บีบคอ เป็นท่าดูดวิญญาณ สไตล์หมอผีครับ
She's trying
เจอจิ้มพุง โอ้ยปล่อยเลย
she gets
จะไปไหนจะลิฟ จับเวียง แล้วก็ทำ backbreaker เต็มๆ
the world backbreaker.
ลิฟถึงกระคาน โนมิชาร์จพลังอยู่
Ready to show her
เรียกของ
she's got.
มาละวิ่งมา แล้วก็โอ้โหเหยียบอย่างนี้ รีบบอกกุตุยพอดี กดเลย โหดจังเว้ย
Champion.
อู้ทนได้นะโอ้โห
She just go away.
ท่าโหด ทนได้เหรอ มา ลากข้ามทวีป อ่าถึงฝั่งนะ แล้วก็เวียงอีก ทำไรครับสปริงมา โอ้โห เป็นโนมิคัตเตอร์ คิดสดๆเลย เอากด อู้ทนทนได้อีก อือหือ ลิฟก็อืดนะ
Could have been it.
ถ้าไม่อืดไม่ได้สองแชมป์หรอก เนาะสปริงมา โอ้ยหน้าทิม
Connect on the springboard. One response after another.
ยังไหวครับโนมิ
And forth we go.
จับเวียงเข้า turnbuckle
Into the corner.
ทำท่าอะไรดี เอามา scoop slam แล้วก็ขึ้นเชือก
We all know what she's looking to do next.
เรียกพลังทั้งหมดเยี่ยแล้วก็นี่ Nomi Chop ครับ สับกาบาลไปแล้ว
New champ.
กดเลย นับ โอ้โหลิฟทนได้อีก เมื่อกี้ถ้าไม่ตายเลยนะ
We just saw, I think this match
แต่ลิฟยังยังไหวครับ
knows what that kick out caused.
ไหวอย่างนั้นเหรอ
Running on fumes.
มาของขึ้นละ
Opportunity to put this
เลื้อยมา
but it slipped right through her fingers.
ทำเป็น headbutt รัวๆนี่
Headbutts.
ไม่กลัวหัวแตก เลย
Against Morgan now. Great focus here, not falling into the trap of underestimating Liv Morgan's in-ring abilities.
ลิฟบอกโอ้ไม่ ไหวละ ไม่ไหวก็ต้องไหวครับ โนมิเริ่มข้างแล้ว มาจิกมาโคกโคก อืม
Just relentless.
เอาให้โน
We've seen these women throw just about everything at each other, and
รีบบอกพอเถอะ มาทำทาเวิร์กแล้วกัน
they keep fighting on.
โอ้ ยอันนี้ จุก
Sheer will to win is on full display.
จุกเสียด เจอตอคู่ เสริมแรงครับลิฟทำเป็น Hurricanrana หมุนติ้ว จับขึ้นมาครับลิฟ เหวี่ยงไป แล้วก็ drop toe hold เหยียบเลยนี่ เหยียดหยาม เหยียดเด็กใหม่
Hooking her up.
ทำ เอส ที โอ
Goodness, what an impactful S T O.
กิ่งไปจุกข้างล่างก่อน โอ้โห
Morgan simply won't let up on the fight.
ลิฟเริ่มของขึ้นแล้ว
From the top.
มาโอ้ได้วิ่ง senton อีก
What a reckless
จากข้างบนก็นอนตุย
putting it
ลิฟบอกอย่าพึ่งตุย เอา Codebreaker ไปอีก โอ้โห แล้วก็เหยียบให้ตุย เอาให้สิ้นซาก
Moves from Morgan. Liv is
เอาโอ้ย Oblivion อีก
complete
ใส่สุดแรงอ่ะ
first.
จนลิฟนอนเลย
Need to finish the job.
อ่ะขึ้นมาครับ แต่โนมิหลับยาว
No surprise that what we're witnessing is trending.
จิกขึ้น ไป ข้างบน
Forget trending on social media.
ลิฟโหดว่ะ
Emotion in the arena is charting the Richter scale.
เอาพลิกกดเลยครับ พอละ นับหนึ่ง สอง สามครับ โอ้โหโนมิ
Retains the championship.
เอาไม่อยู่ครับ ลิฟโหด เออเฮ้ย ใครมา
The title here.
What
Wait a minute.
Miss Money the Bank ครับ เบลลี่ เอ้า ลิฟบอกมันมาทำไมอ่ะ
Beeline for the ring.
แหมยังจะถามอีก
It's gonna happen.
ก็ใช้สิทธิ์ไงครับ cash in เดี๋ยวนี้ อ้าว ได้ดูแมตช์ที่สองต่อครับ <laughs> ลิฟเออ รับประทาน อะไรวะเนี่ย เอาชิงแชมป์ครับ แต่ไม่ใช่เส้น gcc นะ อันนี้แชมป์โลก ไอ้ wwe อีกเส้นครับ โอ้โห ยุ่งแล้วลิฟ
Slam.
มาไม่สนละจ้ะเจ้าแชมป์ครับเบลลี่กระโดดเจอต่อยสวนครับ ลิฟก็สู้ สู้เท่าที่มีเท่าที่ไหว โดนโขกไปแล้ว
Kick lands.
ไหวไหมเนี่ย
She did her homework there.
แต่เบลลี่สดๆเลย เกวียงอัดโต
Time for everyone to clear out. Easier said than done.
มัดโดนศอกลิฟ
Anyone else's well-being.
ลิฟก็สู้จ้า ยายฉวยเหวียงอัดไป
Meet the barricade.
ตามมาต่อย ลิฟบอกตั้งหลักก่อนโอ้ย อยู่ๆก็มาครับเบลลี่
Starting to think she might have this one in the bag.
<laughs> ยืนพักก่อน ออกเข้ามาครับเบลลี่ไม่พักจ้ะ ไม่พักได้เลย
Just turned it around.
เบลลี่หลบครับ ทำเป็นหักแขน
That won't
โอ้ยนิ่มทั้งตัวละ
divorce it.
อย่าพึ่งนิ่มขอเหยียบมือเน้นเน้น เน้นมือ
Nasty stuff.
เออขอเสียงเชียร์หน่อย ใครเชียร์เบลลี่ครับ กระทืบแขนแขนเหลืองแล้วลิฟ
To the arm.
ปั้มกับโนมิมาแขนไม่เหลืองครับเบลลี่มาแขนเหลืองเลยลิฟ
Punch.
ตั้งหลักเอา Oblivion ครับโอ้โห เฮ้ยกระเป๋าว่าวไหมเนี่ยกดแล้วนับหนึ่งสองยังไหวครับ เบลลี่ร่างกายสดอยู่ เอาหลบได้ครับเตะพุง
Tracks with a kick to the gut.
แม้ถ้าแคสว่าวนี่ <laughs> ช่วยไม่ได้ฮะ
Strike to the
ยังไหวครับ สู้ต่อ เอาครับขึ้นเชือกเส้นสามครับ ชี้ฟ้าแล้ว Flying Elbow เต็มเต็ม
Bayley perched up
กดเลยอุ้ยเสียแชมป์เนี่ยนับหนึ่ง สอง ยังไม่เสียแชมป์ เบลลี่ก็โอ้แทบบ้า
Liv is really out of it. She
อึดจัดครับลิฟ
soon.
มา ใส่ finisher แล้วกันมัดโลสโอหลบได้ครับลิฟ
Holds her off.
เหวี่ยงไป แล้วก็ drop toe hold ขึ้นไปเหยียบ
Oh, face first.
มาเสริมแรงกระโดดหลบได้ครับตูดลงฟรีเลย โอ้ยเอามัวแต่เก๊กโดน Oblivion ดอกสองครับเบลลี่
Face first.
เฮ้ย แคทว่าวปะเนี่ยเอา ลิฟจัดที่ก่อน ให้ห่างไกลเชือก กดแบบปลอดภัยนับ หนึ่งสองอู้ยังครับ เบลลี่ยังไม่หลับ ลิฟท้อแล้ว <laughs> ชีวิต
Ooh, what a forearm.
วันนี้ชีวิตลำบากแต่ก็ต้องสู้ครับทำ face first ไปเบลลี่ลุกขึ้นมา ถีบครับ ไม่ร่วง เบลลี่หยุมหัวมาโขก turnbuckle เป็นวันสวยๆของลิฟครับ เจอจับโขกอีก โอ้ยพอแล้ว เมาแล้ว เมา turnbuckle เออ ล่วงดีกว่าตู กิ่งไปตั้งหลักกับลิฟ วันนี้วันชง <laughs> เขามีแต่ปีชงเอาถีบล่วงไปเลยครับ
Kicked all the way to the floor.
แม่ มีช่วงเวลาดีๆมันก็ต้องมีช่วงเวลาไม่ดีบ้างครับ ก็คลิปนี้แหละครับลิฟบอกโอ้ย
Throws her back in from ringside.
ส่งขึ้นมาครับเบลลี่ จะเอาแชมป์นี่กระทืบไป
Carefully placed stomp to the arm.
ลุกขึ้นมาจ้า ทำอะไรครับอะไรครับโดดอะไรครับ <laughs> บักอะไรอยู่วะเนี่ยอ๋ออะไรวะเนี่ยโอ้ย game ตั้งแพง มาสอกแก้เขินหน่อยนี่แน่
Rains down an elbow in retaliation.
แล้วก็ทำเป็น
Bayley in full control here.
Exploder Suplex
Nice suplex.
หลังแอนล่อลิฟ เบลลี่เสริมแรงครับ กระโดดทิ้งศอกเต็มๆลิฟโอ้ย ช่วยด้วย พี่ดอมช่วยด้วย <laughs> ดอมเอ่อเด็กกว่าลิฟนะเอาโดน
What's coming here?
Exploder อัดกับ turnbuckle ครับ กดเลยนับ หนึ่งสองสามครับโอ้โหเสียแชมป์ครับ <laughs> ป้องกันได้อีกเส้นมาเสียอีกเส้น คุ้มไหมเนี่ย แต่คนที่คุ้มที่สุดนี่ไง Miss Money the Bank ครับ แคทไม่ว่าว ได้แชมป์จ้านี่
Standing tall, celebrating her championship win.
Role Model แม่เรือจ้าง แมตช์ห้าดาวครับ ก็แชมป์โลกหญิง WWE คนใหม่ครับเบลลี่โอ้โหเซอร์ไพรส์มากคลิปนี้ ก็ถือว่า ครบรถนะ เดี๋ยวคลิปหน้าครับจะเป็นแมตช์อะไร รอติดตาม คลิปนี้ ลาไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่อ่ะ กู๊ดบายครับ